สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ทีมชาติไทยนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีหรือ U20 นะครับได้ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ ก่อนเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์บางบ่อนะครับจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 2025 ที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 12 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 1 มีนาคม 2568 ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ การฝึกซ้อมนะครับ ทีมชาติไทยได้เน้นไปที่การสร้างความคล่องตัวให้กับนักเตะและเน้นไปที่การขึ้นเกมตั้งแต่การบิวอัพไปจนถึงการจบสกอร์นะครับ ถือว่าเป็นการซ้อมเกมรุกครับในระยะนี้ โดยทีมชาติไทยชุด U20 ทีมนี้นะครับ จะลงสนามนะครับในเกมอุ่นเครื่องอีก1แมตช์นะครับ จะพบกับทีมชาติกาตาร์ทีมชั้นนำของย่านอาหรับนะครับ ในวันที่ 31 มกราคม 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะครับ โปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยชุด U20 ในรอบแบ่งกลุ่มมีดังนี้นะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ยิปไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่น เวลา 16:15 น.ณ สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้น 1 นะครับ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ เวลา 16:15 น.ณ สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้น 1 นะครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 14 นาฬิกาทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติซีเรียครับ ณ สนามศูนย์วัฒนธรรมและกีฬาลงหัวนะฮะ ทุกนัดนะครับถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ช้างศึกและ T Sport 7 ติดตามให้กำลังใจได้ครับ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่ผ่านมานี่แหละครับว่า U20 ทีมนี้เนี่ยคือเราต้องแยกส่วนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทีมนี้เป็นทีมที่นะครับเป็นรองแชมป์อาเซียนนะครับ ถือว่ามีผลงานดีเด่นมานะครับ แพ้อินโดนีเซียมาแค่ประตูเดียวนะครับในนัดชิงเมื่อปี 2024 แต่กลับมาสามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้ ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ในรอบคัดเลือกนะครับที่จะเข้ามารอบสุดท้ายของฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียที่จีนในครั้งนี้เนี่ยทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ U20 ชุดนี้เนี่ยสามารถผ่านเข้ารอบมาได้เป็นอันดับ 2 นะรองจากทีมชาติอิรักนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดีนะเป็นผลงานที่บรรลุจุดประสงค์ทุกเป้าหมายเลยนะครับและ U17 ของเรานะครับก็ได้ผ่านเข้ามาเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นปีที่ดีมากเลยนะครับ 2025 ที่ฟุตบอลนะครับระดับเยาวชนของเราทั้ง2รุ่นทั้ง U17 และ U20 สามารถนะครับผ่านเข้ามารอบสุดท้ายเอเชียนคัพได้ ก่อนอื่นนะครับเพื่อจะให้เห็นภาพนะ คือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่นเยาวชนเนี่ย หลักๆจะมีอยู่ 3 รุ่นนะ รุ่น U17 ปี รุ่น U20 ปี และรุ่น U23 ปีครับนี่เป็นทัวร์นาเมนต์ของฟีฟ่าเลย U23 ปีเพิ่งแข่งขันรอบสุดท้ายไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่นะครับ กลางๆปีนะค่อนๆกลางปีหน่อย ดังนั้นจะมีการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งในช่วงปีนี้แหละครับ ในช่วงปี 2025 แต่นะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปี และอายุไม่เกิน 20 ปี หรือ U17 กับ U20 ของเราเนี่ย ปี 2024 เนี่ย นะครับ เป็นรอบคัดเลือก ซึ่งนะครับทีมชาติไทยเราทั้งสองชุดทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก สามารถผ่านเข้ารอบมาได้ นะครับ ผ่านเข้ารอบมาได้ในรอบสุดท้าย ซึ่งไม่ใช่ง่ายนะครับ มีเพียงเวียดนามอินโดนีเซียกับเราเท่านั้นนะที่มีสิทธิ์เข้ามา ที่เหลือเนี่ยตกรอบหมดนะ มาลงมาเลฟิลิปปินส์สิงคโปร์ตกรอบหมดนะครับ นี่เองครับผมถือว่าเป็นผลงานที่ดีเด่น ใช้ได้นะครับ สำหรับนะครับทีมชาติไทยชุด U17 ก็จะแข่งกันในเดือนเมษายน แข่งหลัง ส่วน U20 จะแข่งก่อนคือเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนเนี่ย นะครับวัน 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ยวันแรกเลยจะเจอใครครับ เจออันดับหนึ่งของเอเชียครับ ญี่ปุ่นเลย นะครับ ผมต้องตัดตอนนะครับว่าปีที่แล้ว 2024 เนี่ยสร้างผลงานได้มาอย่างยอดเยี่ยมในระดับอาเซียน คือเราได้รองแชมป์ ในระดับเอเชีย เราสามารถผ่านเข้ารอบเข้ามาได้ ถือว่า U17 ทีมนี้ผมถือว่าผ่านนะ ใช้ได้เลย ถึงแม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ นะครับให้โค้ชยูกิริชาร์ด โค้ชลูกครึ่งนะครับ ญี่ปุ่น นะครับออกไป และเปลี่ยนแผนการเล่นจากวิธีการเล่นแบบฟุตบอลในลักษณะ คล้ายๆฟุตบอลสากลทั่วไปในรุ่นเยาวชน ในลักษณะคล้ายๆ Japan way มาเป็นในลักษณะฟุตบอลในลักษณะบราซิล way หรือยุโรป way การเล่นลักษณะหลังสามแบบนี้มันจะพบได้ในทีมชาติใหญ่ๆนะ หลายๆชาติก็เคยใช้อย่างเยอรมันก็ใช้นะครับ เคยใช้อิตาลีก็เคยใช้ณวันนี้ทีมระดับโปรทีมชุดใหญ่ระดับโลกเขาเล่นหลังสามกัน เพื่อจะให้มีความคล่องตัวในการบุก แต่ต้องใช้ความสามารถในการวางบอลแม่นยำและใช้ตัวผู้เล่นศูนย์หน้า ขีดความสามารถต้องสูงในการทำประตู ตัวอย่างยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะครับ ในไทยลีกของเราก็ทีมบุรีรัมย์นั่นแหละครับ ที่ทำทีมนี้ ที่เขาใช้แผนการเล่นนี้แต่นะครับ เขามีตัวผู้เล่นศูนย์หน้าอย่างเบสซรี่เขามีตัวโยนบอลจ่ายบอลนะครับ ที่ดีนะอย่าง โกอุ้มนะครับพี่อุ้มเนี่ยธีรทรบุญมาทัน ซึ่งเป็นระดับเทพไปแล้วครับ เรื่องการวางบอลเนี่ย แล้วตอนนี้ยังมีสุพนัทเหมือนตาในสุดยอดไม่ใช่ wonderkid แล้วครับ ตอนนี้ เขาเติบโตเป็นหนุ่มขึ้นมา ผมบอกไว้เลยครับ ผมบอกไว้เลยว่าปรากฏการณ์สุพนัทเหมือนตาเนี่ย นะครับผมคิดว่านะ เห็นเจชนาทิพย์ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ถือว่าเยี่ยมแล้วนะ เห็นโกอุ้มว่าเยี่ยมแล้วนะครับ เห็นธีรศิลป์แดงดาว่าเยี่ยมแล้ว แต่ผมขอทำนายเลย สุพนัทเหมือนตาจะเดินในเส้นทาง ซูเปอร์สตาร์เหมือนพี่ๆกลุ่มพี่ๆเหล่านี้ แต่ผมคิดว่าสุพนัทเหมือนตาจะไปไกลกว่าพี่ด้วย คุณรอดูก็แล้วกันครับถ้าไม่เชื่อผมนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครหยุดสุพนัทเหมือนตาอยู่แล้วครับในไทยลีกนะครับเขาสร้างผลงานมาตั้งแต่เขากลับมาจากเบลเยียมเนี่ย สุพนัทเหมือนตาสุดยอดมาก นี่ครับ การเล่นหลังสามต้องมีผู้เล่นในระดับคลาสนี้ คือระดับคลาสค่อนไปทางเอเชียถึงจะสามารถเล่นได้ แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับโค้ชเอเมอร์สันเปร่าเข้ามาประจำการแทนโค้ชยูกิริชาร์ดเนี่ย มาใช้แผนการเล่นนี้นะโดยทางผู้ทำทีมเนี่ยต้องการให้เล่นแผนการเล่นนี้เพราะต้องการใช้แผนการเล่นที่ มีระดับชั้นเชิงที่สามารถ ขี่นะครับในฟุตบอลเยาวชนรุ่นเดียวกันได้เพราะว่าฟุตบอลเยาวชนในย่านเอเชียเราเนี่ยน้อยนักน้อยหนาครับจะเล่นแผนการเล่นนี้ได้ เพราะเด็กจะเล่นยากมาก เพราะต้องใช้สรีระร่างกายและพละกำลังและความแม่นยำทักษะสูงมากในการเล่นหลังสาม แต่นะครับ ทีมชาติไทยชุด U20 เราพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆ จนล่าสุดนะที่ผ่านเข้ารอบมากับอิรักในทัวร์นาเมนต์สุดท้ายเนี่ย หลังจาก ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับที่เป็นรองแชมป์ มาโซเอิร์สออนดัตครับ นะครับแล้วก็จะมาถึงเนี่ยรอบ แรกของเอเชียนคัพเนี่ย พัฒนาการในการเล่นหลังสามของทีมนี้ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีวันดีคืนครับ อันนี้ตัดช็อตนะ 2024 ถือว่าผลงานดีผ่านเข้ารอบมาได้แต่สิ่งที่ผมพูดไปในคลิปก่อนๆเนี่ย คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่า แต่นะครับมันมีแต่ด้วยถึงผลงานจะดีมาแต่การไปที่จีนครั้งนี้ในรอบสุดท้ายเอเชียนคัพU20 ครั้งนี้เนี่ย เหมือนเราไปฟุตบอลโลกครับ เพราะเราต้องไปเจอทีมที่ไปฟุตบอลโลกประจำอย่างเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น ดังนั้นเนี่ยมันต้องเกินร้อยครับ มันพอๆกับเราไปเจอสหรัฐอเมริกาหรือไปเจอ ทีมอย่างอังกฤษนะครับหรือไปเจอทีมอย่างชิลี อะไรประมาณนี้ไปเจอทีมอย่างอาร์เจนตินา ผมบอกไว้เลยครับเกาหลีกับอาร์เจนตินาไม่ต่างกันหรอก เจอแล้วที่โซเอิร์ตอนนัดครับนะ ไม่ต่างกันเลยครับ พอเราไปเจอทีมเกรดนี้แหละก็เหมือนกับน้องU20 ชุดนี้เนี่ยไปบอลโลกนั่นแหละไปรอบนี้เพราะอะไร เพราะเราไม่มีสิทธิ์จะไปแพ้2ทีมนี้ได้เลยเราต้องทำให้2ทีมญี่ปุ่นกับเกาหลีตกรอบไปทีมหนึ่งอ่ะเราถึงจะไปต่อได้การไปต่อมีเดิมพันในการไปฟุตบอลโลกครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าเราต้องรอดูว่าการฝึกซ้อมที่กำลังฝึกซ้อมขมักเขม้นตอนนี้นะ ที่กำลังขมักเขม้นตอนนี้เนี่ยอยู่ในแคมป์บางบ่อเนี่ย จะมีทีเด็ดอะไรในการไปเล่นนะ เพื่อที่จะเอาชัยตอนนี้เสริมทัพเข้ามานะก็มีอย่างเห็นชัดๆก็มียศกรบุรพาครับ นะครับ เข้ามาแล้วก็ยังมีเอราวันกาดิเย่ที่จะบินตามไป ที่สมทบที่จีนนะครับ ก็ถือว่ามีตัวผู้เล่น เสริมโดยเฉพาะแนวรุกเนี่ย นะครับเข้ามาในชุด U20 นะครับ ทำให้เราพอจะตีตื้นความหวังขึ้นมาได้บ้างว่า โอเคนะ ผมคิดว่าทางโค้ชนะครับเอเมอร์สันเปเรราเนี่ยจะต้องวางแผนเพราะเขาคงรู้ว่าเราต้องไปเจอทีมระดับไหน นะครับแล้วก็ทางการเสริมทัพเข้ามาก็ถือว่าใช้ได้และมีการเสริมทัพตัวผู้เล่นนะครับเข้ามาพอสมควร เป็นตัวผู้เล่นที่อยู่ในไทยเรานี่แหละครับ แล้วก็นักเตะที่อยู่ในทีมอย่าง แคลนธนาดรไรอัน แล้วก็ธนกิจโชติเมืองปักนะครับพิคเนตเราหาวิวัฒน์ นักเตะเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ แสดงผลงานได้ดี ถ้าไม่ดีมาไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับปี 2024 ตกรอบไปแล้วครับถ้าไม่ดี นะครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาช่วยกันเชียร์ครับอย่างไรก็เป็นลูกหลานนะครับลูกหลานน้องนะครับ ของไทยเราที่ยังมีอนาคตอีกไกลครับ ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจน้องๆทุกคนที่อยู่ทีมชาติชุดนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังเลย นะครับ แล้วก็นะครับคงจะมีคนอยากจะทราบข่าวคราวความเคลื่อนไหวอัปเดตนะเรื่องราวของ น้องจอห์นมิติเนนนะครับหรือน้องยอนเนี่ย จอห์นมิติเนนนักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดน ที่ผ่านมามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะที่ไม่ได้ติดตามไปจีนด้วยครั้งนี้นะไม่ได้ไปเล่นด้วยเนี่ย จอห์นมิติเนนตอนนี้นะครับได้ออกมาเปิดเผยแล้วครับว่า ตอนนี้เข้าใจสถานการณ์น่าจะเข้าใจสถานการณ์นะฟังจากการให้สัมภาษณ์นะ น้องจอห์นมิติเนนบอกว่ายังไม่หมดกำลังใจครับ ยังคง นะครับมั่นคงกับการที่จะ อยากจะเล่นให้กับช้างศึก ให้กับบ้านเกิดเมืองนอนของคุณแม่เนี่ย นะครับต่อไป นะครับอันนี้ผมดีใจนะที่ได้ยิน น้องจอห์นบอกแบบนี้นะ แต่ว่านะครับอาทิตย์หน้าหรือวีคหน้าเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องบินกลับ สวีเดนนะครับเพราะว่าลาเรียนไว้2เดือนแต่เดือนหน้ากลับไปเนี่ยก็คงว่างนะทั้งเดือนกุมภาเขา ดับการเรียนเขาไว้มกรากับกุมภาครับ2เดือน คิดว่าจะได้ไปแข่งที่จีนจบทัวร์นาเมนต์แต่ปรากฏว่าไม่ได้ไปแข่งก็ถือว่า เดือนมกราก็ถือว่ามาซ้อมกับเพื่อนๆ นะครับ ที่อยู่20แล้วก็เดือนกุมภาคงว่าง เขาอยากจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในชุดU23 ปีหรือซีเกม แต่ถ้ามีการเรียกเก็บตัว ในชุด U23 หรือว่า ซีเกมเนี่ย เขาจะต้องมาทดสอบฝีเท้าเนี่ย ในการเก็บตัวคัดเลือกเนี่ย เขาต้องดูอีกทีว่าเขาจะสามารถลาได้ไหม แต่ใจเขาอ่ะ ยังไม่หมด ความตั้งใจครับ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะ ก็ถือว่าเรื่องราวนี้มันคลี่คลายไปแล้วล่ะครับ คงไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็คงได้เห็นน้องจอห์นมิติเนนกลับมาแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีประเด็นอยู่ว่าน้องเขาลาไปตั้ง2 เดือนน่ะ และตอนนี้น้องจอห์นมิติเนนน้องจอห์นเนี่ยกำลังจะจบด้วย ไม่รู้ว่าจบ high school หรือจบอะไรนะ ผมไม่แน่ใจนะ เขากำลังจะจบเขาจะจบปีนี้แหละ แต่เขาดันไปลา2 เดือนเนี่ย จะไปลาอีกครั้งหนึ่งตอนกลับมา คัดU22 23เนี่ย ทางสถานศึกษาที่นู่นเนี่ยสวีเดนเขาจะอนุมัติหรือไม่เขาต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ที่แน่ๆคือยืนยันมาแล้วครับว่า ใจยังมั่นคงครับ จะมาเล่นให้ช้างศึกแน่นอน ถ้าเกิดทางสมาคมนะครับหรือว่าโค้ชเนี่ย เลือกเขาเขาก็จะมาครับ ยินดีจะมา และก็คงจะต้องคุยกับสถานศึกษาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเขาทุ่มสุดตัวนะเขาลามา2 เดือนเลย นะครับเขาเป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะ ของน้องจอห์นมิติเนนนะลูกครึ่งไทยสวีเดน ชาวจังหวัดจันทบุรีนะต้องพูดอย่างนี้เลยบ้านคุณแม่ ก็บ้านเขานั่นแหละครับ ที่ผมอธิบายไปคลิปที่แล้วลูกครึ่งอ่ะเขาเดินเข้าเมืองไทยเขาก็ได้ เขาไปอำเภอไปกับแม่เขาก็ได้บัตรประชาชนแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากหรอกเขามีบ้านเลขที่ นะครับเขามีบ้านเลขที่เขามีคุณแม่เป็นคนไทยเขามีสูติบัตรที่เป็น สูติบัตรที่ระบุว่ามารดาเป็นคนไทย เขาสามารถทำบัตรประชาชนได้ เมื่อมีบัตรประชาชนแล้วนะมีเลขบัตรแล้วเขาก็สามารถมีพาสปอร์ตได้แหละครับเขาไปทำพาสปอร์ตได้นะ จุดนี้มันไม่มีอะไร มันไม่ต้องไปซิกแซกนะอะไรที่มันซิกแซกเราไม่ทำครับ อะไรที่มันต้องไปขอร้องนะไปลัดขั้นตอนหรือไปทำอะไรกรณีพิเศษเราจะไม่ทำครับ ในกรณีที่ทีมชาติไทยเรามีลูกครึ่งหลายคนช่วยไม่ได้ครับ เด็กไทยเก่งครับ ทำไงได้ล่ะครับ เก่งก็ติดนี่ครับเหมือนเซอร์เด็ดบอกอะ แต่ลูกครึ่งหรือลูกไทยผมไม่รู้อะ มาลองดู ถ้าแน่จริงอะได้ติดเนี่ย ต้องแบบเซอร์เด็ดเนี่ย ยิ้มมันหวานเนี่ยต้องแบบนี้ครับของจริง จะลูกครึ่งลูกอะไรมาเลย ถ้าเอกสารคุณผ่านน่ะมา ตามนโยบายสมาคม จะเป็นลูกครึ่งหรือลูกไทย100%มานะครับ ถ้าคุณฝีเท้าดีจริงคุณได้ติด ถ้าฝีเท้าไม่ดีคุณก็ไม่ติด แต่ในกรณีของจอห์นมิติเนนเนี่ยไม่ใช่ว่าฝีเท้าไม่ดีนะครับ จับบอลนิ่ง basic บอลดีนะครับ ลูกโยนมี ผมดูเขาเล่นการวางบอลเนี่ย มันออกไปทางถ้าจินตนาการไม่ออกก็เหมือนโกอุ้มเนี่ยวางบอลแม่นครับ นะครับ มีจินตนาการในการเปิดเกมรุกดี ในตำแหน่งมิดฟิลด์ นะครับ และเขายังสามารถควบคุมจังหวะเกมได้คล้ายกับวีระเทพป้อมพันธ์ ซึ่งมันยังไม่โดดเด่นเท่ากับพี่เขาหรอก แต่เขามีอนาคตเขามีแววตรงนี้ครับ เด็กมีแววครับ เด็กมีแวว เด็กมีใจด้วย ผมก็หวังว่าน้องจอห์นมิติเนนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องภคินชาแนลขอให้กำลังใจ รวมทั้งครอบครัวของน้องด้วยนะครับ แฟนบอลไทยจำนวนมากเลยให้กำลังใจตรงนี้ ก็ขอให้อย่าเพิ่งท้อใจเนี่ยผมดีใจที่ได้ยินข่าวคราวนี้นะครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับมาอีกครั้งหนึ่งอายุ 18 ปีเล่นได้ครับ U22 U23 ไปซีเกมได้ครับ สรีระร่างกายน้องโอ้โหครับมันไปเล่นได้อยู่แล้วนะครับ U22 อ่ะ นะครับขนาดเนี้ย เอราวันกาดิเย่นะก็ยังไปเล่น U23 เฉยเลยปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นอายุ 18 ปีมั้งฮะ ขึ้นไป U23 เนี่ย ไปเล่นรอบไหนแล้วครับไปเล่นที่แชมป์แห่งชาติเอเชียครับ ธรรมดาที่ไหนครับทัวร์นาเมนต์น่ะใหญ่ใหญ่กว่าซีเกมด้วย เอราวันยังทำได้นะน้องมิติเนียนต้องดูพี่เอราวันหรือว่าเอราวันไม่แน่ใจนะว่าเป็นพี่หรือเปล่านะน่าจะเป็นพี่นะ มองดูเอราวันเนี่ยเป็นตัวอย่างเลย ว่าเขาสามารถทำได้ มิติเนียนก็ต้องสามารถทำได้ครับหวังว่าจะเห็นน้องอ่ะ เป็นมิดฟิลด์กำลังหลักของทีมชาติไทยที่จะไปฟุตบอลโลกปี 2030 มาให้ได้ ตอนนี้เราต้องการตัวที่วางบอลแม่นๆนะเล่นมิดฟิลด์ ไปหัดวิงแบ็กฝั่งซ้ายมาได้ก็ดีนะ <laughs> ลองหัดมาด้วยนะครับเพราะตอนนี้ทีมชาติไทยเรากำลังขาดนะ คิดว่าน่าจะได้นะอาจจะลองหัดเล่นเกมรับในลักษณะวิงแบ็กด้วยก็ดีนะตำแหน่งนี้แหละตำแหน่งที่เราขาดมากๆเลยนะครับ ก็เป็นข่าวๆครับเกี่ยวกับเรื่อง U20 เดี๋ยวนะครับในคลิปต่อไปผมจะพูดถึงเรื่อง U17 นะครับ
Still fight, do not give up, fight for fate, fight, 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 fight on Thai football elephant on elephant more than Thai football บอลมองแต่แข่งจุดที่ฟัง Thailand Japan way Thailand Japan way หนทางแห่งชาติสู้ด้วยจิตใจ Thailand Japan way ความสู้กับฟุตบอลมองการแข่งมีแพ้มีชนะพัฒนาทัศพัฒนาตัวเองสู้ไหมสู้กล้าไหมไม่เลยกล้าไม่อ่อนล้าไม่กลัวเองสปีดความรวดเร็วฉันเชิง skill คล่องแคล่วงามพริ้วเหมือนโค้ชอิชิอิ ฉันเชิญ skill คล่องแคล่วงามพริ้วเหมือนโค้ชอิชิอิ ไปนอนไม่ช่วงเวลาทุกนาทีมีค่ามุ่งเอาชัย สื่อสารในทีมส่งเติมกำลังใจพีระมิดฝั่งซ้ายว่ายังไงช่วยส่งน้ำใจช่วยส่งหัวใจให้กำลังเราจะไปถึงฝั่งแห่งชัย Thailand Japan way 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 Have the victory fight with the heart Thailand Japan way. How many times do we fall? We still fight. Do not give up, fight for fate fight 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 ให้ไม่นอนไม่ถ่วงเวลาทุกนาทีมีค่ามุ่งเอาชัยสื่อสารในทีมส่งเติมกำลังใจพีระมิดฝั่งซ้ายว่ายังไงช่วยส่งน้ำใจช่วยส่งหัวใจ ให้กำลังเราจะไปถึงฝั่งแห่งชัย